อ๋อ แม่ก็บ่รู้สาเหตุแต่แอบไปขามันแดงอยู่อยู่
โอ๊ยแล้วขอยัง
อ่ะเล่นอะไรครับเล่นอะไร เล่นอะไรลูกเล่นอะไร
โยนลูกโป่ ง
ฮะ
โยนลูก
เล่นอะไรนะ
บายโม่เนี่ยลูกไปนอนเนี่ย
เล่นอะไรนะเล่นอะไรนะ ฮะ เล่นอะไรนะครับชานชัยอืม
มันแตกมันก็แตก
<laughs> ได้อาบไหมคักน้ำ <laughs> เปลี่ยนชุดไหม
ผู้ยากกับการนาฬิกาได้เปลี่ยนเสียอยู่ดอก
เห็นเลย เปียกแล้ว
<laughs>
เล่นเลย
เล่นน้ำมันได้บ่เปียก
เล่นเลย
อ่ะโยนใส่พี่ทิมเลยโยนใส่พี่ทิม โยนโยนใส่พี่ทิมเลย อ้า <laughs> เล่นบอลบีบอ
เดี๋ยว
เอาเป็นเตะฟุตบอลดิลูกทำเป็นเตะฟุตบอลสิ ทำเป็นเตะฟุตบอลดิ
อ้อยแดะ
ฮะ เจ็บไหมโอ้ย
ระเบิดเตอตูม
เอาไม่เจ็บไม่เจ็บสิยิกเอา
ระเบิดเตอตูม
ไม่เจ็บสิพี่ยิก
น้อยยิง
เออ อ่ะ
ระเบิดเตอตูม
อ่ะโยนโยนโยนอ้าย
โอ
โยนเหมือนพี่แทม้กับพี่ทิมอ่ะ
โยน โยนเลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก ลูก ระเบิดเตอตูม
อ้า ว
ไม่ได้อาบไม่หรอก
เปลี่ยนสุด เอาลูกใหม่ลูกใหม่อืม
พื้นนี่มันสิเปียกอยู่กับกิน
แล้วท่านได้กวดอยู่แถวนี้ไม่ได้ขี้ดิน
เปียกแล้วจะจะมือ
อืม
ว่าปานต้นตายแล้วกัน
เปลี่ยนสุดเขาไปเล่นในห้องบ้าน เอ้ย
เอาไปเซ็นแล้วล่ะ เขาเฮียนแล้ว ภาษาภาษา
อ่ะสอนน้องตลก
ละ ภาษาปลาลงปลาลงปลาลงดังดัง
แม่ลูกกับแทม
โอ้ยใส่โยนมา ไอ้โยนมา
โอ้ <laughs> ไม่แจกเลย
มันแหลวอยู่บ่ที่มันมัน
ไปยังไง
อ่ะลูกใหม่ลูกเอาลูกใหม่
เฮ้ยนี่อยากให้น้องไปเอา
เอาลงตากคุณไปตาก ที่บอกดังไป
หกหาบ่ลงเลย
มันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพ่อ
อันชั่วโมงหนึ่งเป็นข้าวดีดข้าวดีดมันนั่นห้าร้อยห้าสิบ
เลี้ยงเลี้ยงนั่น
บ่เหลียงเนี่ยมันเสือกข้าวเหนียวสลับข้าวเจ้า
รดน้ำต้นไม้ พ่อใส่คือขั้นอยู่นี่เลย